ในหลวงพระราชินีเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานน้ำหลวงสรงศพสมเด็จพระวันรัต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานน้ำหลวงสรงศพสมเด็จพระวันรัต จุล พรหมคุตโต อดีตกรรมการมหาเถรสมาคมผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุต และอดีตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารณห้องบำเพ็ญกุศลชั้น2อาคาร100 ปีวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ครั้นเสด็จถึงเสด็จเข้าห้องบำเพ็ญกุศลหลังฉากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะศพทรงกราบราบสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงรับน้ำจากเจ้าพนักงานกองราชการฝ่ายใน และงานฝ่ายในพระบรมมหาราชวังถวายน้ำสงส่วนพระองค์ที่มือทรงกราบราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับน้ำหลวงสรงศพจากเจ้าพนักงานพระราชพิธีถวายสงที่ทรวงอกทรงกราบราบ จากนั้นเสด็จออกไปยังห้องบำเพ็ญกุศลหน้าฉากทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้า ประทับพระราชอาสน์ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ และของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าโกศศพทรงกราบ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงกราบประทับพระราชอาสน์ เจ้าพนักงานลาดผ้าภูษาโยงทรงทอดผ้าไตร10 ไตรพระสงฆ์10 รูปบังสุกุลทรงหลังทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกเจ้าพนักงานพระราชพิธีนิมนต์พระพิธีธรรม4 รูปขึ้นนั่งบนเตียงสวดพระอภิธรรม ต่อมาทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าเตียงสวดพระอภิธรรมประทับพระราชอาสน์ พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมหนึ่งจบทรงกราบพระพุทธรูปที่หน้าเครื่องนมัสการทรงกราบที่หน้าโกศศพ ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต